มนุษย์เงินเดือนหลายคนนะคะเหนื่อยกับการทำงานเกือบทั้งชีวิตเลยนะคะแต่แล้วพอผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีค่ะเงินที่ตั้งใจเก็บออมกลับด้อยค่าลงด้วยเหตุผลจากเรื่องของเงินเฟ้อนะคะหรือไม่บางคนนะคะก็ใช้แรงทำเงินมาแล้วก็หวังนะคะว่าตัวเองจะเกษียณสบายหรือว่ามีเงินใช้พอสำหรับเกษียณแต่ท้ายที่สุดกลับไม่เป็นแบบนั้นค่ะปัญหาเหล่านี้จริงๆแล้วหมดไปได้ด้วยการให้เงินทำงานนะคะหรือว่าการลงทุนคำถามก็คือมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานะคะจะลงทุนอย่างไรจากเงินวันละ สองร้อย บาทให้กลายเป็น สิบ ล้านบาทสบายในวัยเกษียณได้และเราควรจะลงทุนแบบไหนนะคะวันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ รู้หรือไม่ว่าเงิน หนึ่ง ล้านบาทในวันนี้ผ่านไป สิบ ปีมูลค่าอาจจะเหลือแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะในกรณีที่เงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพราะเงินเฟ้อเนี่ยแหละกัดกินเงินของเราให้ด้อยค่าทุกวันและนั่นเป็นเหตุผลเดียวกับที่ตอนเด็กๆใครหลายคนอาจจะเคยจ่ายค่าข้าวจานละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแต่วันนี้กลับต้องจ่ายค่าข้าวอย่างน้อย สี่สิบถึงห้าสิบ บาท คำถามก็คือเราจะรักษามูลค่าของเงินไว้ด้วยวิธีไหน คำตอบก็คือเราต้องให้เงินทำงานเพื่อสร้างผลตอบแทนให้เท่ากับหรือมากกว่าเงินเฟ้อที่กัดกินเงินของเรานั่นเองเพราะถ้าเราเก็บเงินวันละ สองร้อย บาท หรือเดือนละ หกพัน บาท ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานอายุ ยี่สิบห้า ปี จนถึงเกษียณอายุ หกสิบ ปี ในตอนที่เราอายุ หกสิบ ปี เก็บเงินไว้นิ่งๆ เงินก้อนนี้จะกลายเป็น สองล้านห้าแสน บาทแต่ถ้าเราให้เงินทำงานผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินก้อนนี้จะเป็น ห้าล้านสี่แสน บาท และถ้าเราให้เงินทำงานผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินก้อนนี้จะเป็น สิบล้านสามแสน บาททีเดียวค่ะ การให้เงินทำงานก็คือการนำเงินไปต่อเงินให้ได้เงินเพิ่มขึ้นในรูปแบบต่างๆ หรือที่เรารู้จักกันว่าการลงทุน ซึ่งจะมีสองอย่างที่มาควบคู่กันเสมอก็คือความเสี่ยงและผลตอบแทนโดยหากเปรียบการให้เงินทำงานเหมือนกับงานที่เราทำกัน อาจจะเปรียบเทียบได้ตามนี้ค่ะ การฝากเงินก็เหมือนกับการให้เงินทำงานเป็นข้าราชการ มีความเสี่ยงที่ต่ำ ผลตอบแทนก็ต่ำไปด้วย อาจจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุนในตราสารหนี้ก็เหมือนกับการให้เงินทำงานเป็นรัฐวิสาหกิจ ความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนก็ต่ำไปด้วย โดยอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีลงทุนในกองทุนรวมหรือ ETF ก็คือการให้เงินทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนของบริษัทเอกชน มีความเสี่ยงปานกลาง และผลตอบแทนก็อยู่ระดับปานกลางประมาณ สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยวิสัยทัศน์หรือว่าพันธกิจของบริษัทก็เหมือนกับนโยบายของกองทุนรวมและ ETF ตัวนั้นค่ะ และมีทั้งเทรนด์ขาขึ้น ทรงตัวหรือขาลง ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกทำงานกับบริษัทที่มีอนาคตในธุรกิจที่เป็นขาขึ้น เหมือนกันกับการให้เงินทำงานกับสิ่งที่มีอนาคตและเป็นขาขึ้น ส่วนที่มาของรายได้ของบริษัทก็ต้องดูนะคะว่าเขาขายอะไรได้กำไรมากน้อยแค่ไหน ลูกค้ามีหลายรายไหม ซึ่งก็เปรียบได้กับที่มาของรายได้สินทรัพย์ที่เราลงทุนในกองทุนรวมและ ETF ว่าเป็นสินทรัพย์อะไรประเภทไหนบ้าง ทำกำไรได้แค่ไหนและกระจายการลงทุนหรือเปล่า ส่วนหุ้นรายตัวก็เปรียบกับการให้เงินไปทำงานเป็นเจ้าของกิจการค่ะ มีความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนก็สูงด้วย อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่การจะลงทุนหุ้นรายตัวหรือว่าการไปเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ต้องรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่ทำรวมถึงสิ่งที่ลงทุนด้วยนะคะ ต้องเข้าใจว่าเงินมาจากไหนมีต้นทุนอะไรบ้าง ลูกค้าคือใคร บริษัทจะโตได้อย่างไร และมีแต้มต่อในการแข่งขันมากน้อยแค่ไหน รวมถึงอนาคตจะโตต่อไปได้ไหม ดังนั้นใครที่เลือกทำธุรกิจถูกก็สามารถมั่งคั่งได้ คนที่ลงทุนในธุรกิจที่ถูกก็สามารถมั่งคั่งได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าทำแบบตรงกันข้ามก็อาจจะขาดทุนได้ ส่วนสินทรัพย์ทางเลือกอย่างอสังหาริมทรัพย์ ทองคำ งานศิลปะ รถยนต์ นาฬิกา หรือไวน์ก็เปรียบกับการให้เงินทำงานเป็นฟรีแลนซ์นั่นเองค่ะ ฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่ทำอาชีพอิสระนั้นมีความเสี่ยงที่สูง แต่ผลตอบแทนก็สูงตามไปด้วยนะคะ โดยอาจจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดังนั้นใครจะเป็นฟรีแลนซ์ได้ก็ต้องเป็นเบอร์ต้นๆของเรื่องนั้น ต้องรู้ลึกรู้จริง มีความพิเศษไม่มีใครเทียบได้ ถึงจะทำแล้วรุ่งทำแล้วรวยค่ะ สาม สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุน หนึ่ง ความผันผวนเท่ากับความเสี่ยง การลงทุนย่อมมีความผันผวนของราคาหรือความเสี่ยงที่แตกต่างกัน เช่นหุ้นหรือกองทุนรวมหุ้น ราคาก็จะมีความผันผวนมากกว่าตราสารหนี้หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ แต่ความเสี่ยงที่มากขึ้นก็มาพร้อมกับโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนะคะ เขาถึงเรียกว่า high risk high expected return ก็คือถ้ามีความเสี่ยงมากขึ้นก็หวังว่าจะได้ผลตอบแทนมากขึ้น ไม่ใช่ high risk high return ที่แปลว่าความเสี่ยงสูงแล้วผลตอบแทนจะสูงตามไปด้วยเสมอไปนะคะ สอง ก็คือสภาพคล่องต้องใช้ประกอบการตัดสินใจด้วยค่ะ แต่ละทางเลือกล้วนมีสภาพคล่องหรือว่าความคล่องตัวของการนำเงินสดออกมาใช้จ่ายแตกต่างกัน อย่างเช่นเงินฝากก็สามารถถอนเงินสดได้ทุกวันที่สาขาของธนาคารหรือทุกเวลาผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่า Mobile Banking กองทุนรวมเปิดทั่วไปสามารถขายคืนแล้วก็รอเงินสดค่าขายคืนประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการขึ้นกับนโยบายของแต่ละกองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ขึ้นกับว่าผู้ซื้อผู้ขายจะตกลงราคากันได้เมื่อไหร่ ก่อนที่จะโอนให้กันที่สำนักงานที่ดิน แล้วถึงจะได้เช็คไปขึ้นเงินสดที่ธนาคาร สาม ขั้นต่ำในการลงทุน กองทุนรวมตราสารหนี้หุ้นรายตัวหรือว่าอสังหาริมทรัพย์จะมีขั้นต่ำในการลงทุนที่แตกต่างกันนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง บาทไปจนถึงหลักล้านเลยทีเดียวค่ะ หก ทางเลือกลงทุนยอดฮิตสำหรับมนุษย์เงินเดือน หนึ่ง เงินฝากดอกเบี้ยสูง เช่นเงินฝาก e-saving หรือว่าเงินฝากประจำ สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน หรือ สามสิบหก เดือน เหมาะกับใคร คนที่ยังมีเงินเก็บไม่มาก เช่นยังไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย หกถึงสิบสอง เดือน เหมาะกับเป้าหมายแบบไหน เพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน หรือเพื่อเป้าหมายสำคัญที่พลาดไม่ได้ภายในไม่ถึง หนึ่ง ปี ข้อดีคือเงินต้นไม่หาย ได้ดอกเบี้ยที่แน่นอนตามประกาศของธนาคารพาณิชย์ ข้อเสียคือผลตอบแทนน้อย และต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีดอกเบี้ยรวมเกิน สองหมื่น บาทต่อปี และมีความเสี่ยงที่อาจจะเผลอนำออกมาใช้จ่ายได้ง่ายๆด้วยค่ะ ช่องทางเงินฝากประจำสามารถเปิดบัญชีและฝากเพิ่มได้ที่สาขาของธนาคารพาณิชย์ ส่วนเงินฝาก e-saving เปิดบัญชีและฝากเพิ่มเติมได้ที่ Mobile Banking ของธนาคารนั้นๆ ขั้นต่ำขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละธนาคาร เช่นเงินฝากประจำขั้นต่ำมักอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ส่วน e-saving มักไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีหรือฝากเพิ่มในแต่ละครั้งสภาพคล่องมีความคล่องตัวสูงค่ะ เช่นเงินฝากประจำสามารถถอนได้ที่สาขาของธนาคาร ส่วน e-saving ถอนได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่าน Mobile Banking และตู้ เอ ที เอ็ม ความผันผวนของราคาไม่มีความผันผวนเลยนะคะ เงินต้นอยู่ครบ เพราะว่ามีการคุ้มครองเงินฝาก หนึ่ง ล้านบาทต่อ หนึ่ง สถาบันการเงิน สอง ตราสารหนี้ โดยทั่วไปจะมีอยู่ สอง ประเภทคือ พันธบัตรรัฐบาล คือตราสารหนี้ที่ออกโดยภาครัฐ มีความน่าเชื่อถือสูง มั่นใจได้ว่าจะได้รับดอกเบี้ยและเงินต้นคืนตามสัญญาที่ระบุไว้ หุ้นกู้คือตราสารหนี้ที่ออกโดยบริษัทเอกชน ความน่าเชื่อถือของบริษัทจะแตกต่างกัน ยิ่งความน่าเชื่อถือสูง ดอกเบี้ยที่ได้รับก็จะต่ำ เพราะถือว่ามีความเสี่ยงต่ำ แต่ถ้ามีความน่าเชื่อถือต่ำ ดอกเบี้ยที่ได้รับก็จะสูง เพราะถือว่ามีความเสี่ยงสูงนั่นเอง เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนสม่ำเสมอจากดอกเบี้ยที่ระบุไว้ และถือลงทุนได้ตามอายุของตราสารหนี้ เหมาะกับเป้าหมายแบบไหน ต้องการ Passive Income สม่ำเสมอ หรือมีระยะเวลาลงทุนที่ชัดเจน ข้อดีคือคาดการผลตอบแทนและระยะเวลาจ่ายดอกเบี้ยได้ตามที่ระบุไว้ ข้อเสียคือผลตอบแทนต่ำกว่าทางเลือกการลงทุนทั่วไป เงินลงทุนเริ่มต้นมักสูง สภาพคล่องต่ำ ไม่สามารถไถ่ถอนเงินก่อนกำหนดได้ เปิดจองซื้อเป็นรอบๆ และแต่ละรอบก็จะมีหุ้นกู้ที่มีลักษณะต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ออก อายุของหุ้นกู้หรือดอกเบี้ย ช่องทางสามารถซื้อได้ที่ธนาคารพาณิชย์หรือบริษัทหลักทรัพย์ ขั้นต่ำพันธบัตรรัฐบาลมักอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ส่วนหุ้นกู้โดยทั่วไปมักอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท สภาพคล่องโดยปกติมักจะต้องถือจนครบอายุไม่สามารถไถ่ถอนก่อนกำหนดได้ หรือหากต้องการขายต่อก็จะมีกระบวนการที่ยุ่งยากกว่าทางเลือกอื่น ความผันผวนของราคาขึ้นอยู่กับความสามารถในการชำระคืนหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ และหากไม่สามารถถือจนครบอายุจำเป็นต้องขายเปลี่ยนมือ ราคาอาจขึ้นหรือลงได้ แต่ก็ยังถือว่าผันผวนต่ำกว่าถ้าเทียบกับราคาของหุ้นสามัญค่ะ สาม กองทุนรวมหรือ ETF มีหลายประเภททั้งกองทุนรวมหรือ ETF ที่เป็นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวมหรือ ETF ที่ผสมหลากหลายสินทรัพย์ หรือกองทุนรวมหรือ ETF ที่ลงทุนในตราสารหนี้ เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นลงทุนหรือไม่มีเวลาในการคัดเลือก ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้หรือหุ้นรายตัวด้วยตัวเองเหมาะกับเป้าหมายแบบไหน เป้าหมายหลากหลายเลยค่ะ ขึ้นกับระยะเวลาของการลงทุน ความสามารถในการรับความเสี่ยง และนโยบายการลงทุนของแต่ละกองทุนรวมหรือ ETF ข้อดีคือมีการกระจายการลงทุน กระจายความเสี่ยงไม่กระจุกตัวในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง หรือว่าธุรกิจรายใดรายหนึ่งเพียงรายเดียว และในกรณีของกองทุนรวมก็จะมีผู้จัดการกองทุนและทีมงานคัดเลือกสิ่งที่ลงทุนให้ด้วยส่วนข้อเสียก็คือกองทุนรวมจะมีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายและค่าบริหารจัดการ รวมถึงกว่าเราจะรู้ราคาซื้อขายก็ต้องรอณสิ้นวัน ส่วน ETF ถ้าเป็น ETF ต่างประเทศก็จะมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนกับภาษีลงทุนต่างประเทศเพิ่มขึ้นมาด้วย ช่องทางสามารถลงทุนได้ผ่านธนาคารพาณิชย์ บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุน หรือบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุนขั้นต่ำขึ้นอยู่กับแต่ละกองทุนรวมหรือว่า ETF เช่น หนึ่ง บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท ห้าแสน บาท เป็นต้น สภาพคล่องสำหรับกองทุนเปิดทั่วไปหรือ ETF สามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการภายในเวลาที่กำหนด โดยจะได้รับเงินสดค่าขายคืนประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการ ขึ้นกับนโยบายของแต่ละกองทุนรวมความผันผวนของราคาจะมากจะน้อยขึ้นกับระดับความเสี่ยงของกองทุนหรือ ETF และสินทรัพย์ที่กองทุนหรือ ETF นั้นไปลงทุน หากเป็นการลงทุนในต่างประเทศก็จะมีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มเข้ามาด้วย สี่ หุ้นรายตัวเหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่รับความเสี่ยงได้สูง เข้าใจธุรกิจที่ลงทุน มีเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอ หรือรู้จักวิธีการคัดเลือกหุ้นหรือธุรกิจที่ดี เหมาะกับเป้าหมายแบบไหนเน้นสร้างผลตอบแทนสูง หรือรับเงินปันผลระยะยาว ข้อดีคือมีธุรกิจให้เลือกหลากหลายทั้งในและต่างประเทศ โดยผู้ถือหุ้นถือเป็นหนึ่งในเจ้าของธุรกิจเหล่านั้น โดยไม่ต้องลงมือทำธุรกิจด้วยตัวเอง ข้อเสียคือความเสี่ยงสูงกว่าการลงทุนประเภทอื่น ราคาอาจจะเคลื่อนไหวจากหลายปัจจัยที่ไม่ใช่แค่พื้นฐานทางธุรกิจ เช่น การเมือง เศรษฐกิจโลก สงคราม ภัยพิบัติ หรืออารมณ์ของนักลงทุนในตลาดและหากเป็นหุ้นต่างประเทศก็จะมีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนกับภาษีการลงทุนหุ้นต่างประเทศเพิ่มขึ้นมาด้วย ช่องทางสามารถเปิดบัญชีซื้อขายกับบริษัทหลักทรัพย์ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากรายชื่อสมาชิกสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทย ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ขั้นต่ำไม่มีกำหนดเป็นจำนวนเงิน แต่มีการกำหนดขั้นต่ำในการซื้อขายแต่ละครั้งที่ หนึ่งร้อย หลักทรัพย์ เช่นหลักทรัพย์ราคา สิบ บาท เงินลงทุนขั้นต่ำจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และบางบริษัทหลักทรัพย์ก็จะมีการกำหนดค่าธรรมเนียมขั้นต่ำต่อวัน เช่น ห้าสิบ บาท เป็นต้นสภาพคล่องสามารถซื้อขายได้ในเวลาทำการของตลาดหลักทรัพย์ประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยจะได้รับเงินค่าขาย สอง วันทำการถัดจากวันที่ขายหรือ ที บวกสอง ความผันผวนของราคามีความผันผวนของราคาสูงโดยราคาหุ้นหรือหลักทรัพย์ในแต่ละวันอาจจะขึ้นหรือลงสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาวันก่อนหน้า ห้า สินทรัพย์ทางเลือก อย่างแรกคือทองคำ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ยอมรับความผันผวนของราคาทองคำได้ หรือต้องการสะสมเพื่อให้งอกเงยในระยะยาว หรือมีเงินลงทุนในสินทรัพย์อื่นอยู่แล้ว และต้องการกระจายการลงทุน เหมาะกับเป้าหมายแบบไหน ต้องลงทุนระยะยาว กระจายความเสี่ยงของเงินลงทุน หรือโดยปกติแล้วก็ควรจะมีทองคำในพอร์ตโฟลิโอประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อดีคือซื้อขายง่ายสภาพคล่องสูง ทั้งในรูปแบบของทองคำแท่ง ทองคำรูปพรรณ หรือซื้อขายผ่านออนไลน์ก็ได้เช่นกัน ข้อเสียคือราคามีความผันผวนสูง และมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนด้วย ส่วนช่องทางนั้นสามารถซื้อขายได้ที่ร้านค้าทองคำที่เป็นสมาชิกสมาคมค้าทองคำ หรือเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ขั้นต่ำขึ้นอยู่กับแต่ละผู้ให้บริการ สภาพคล่องสูงค่ะ ซื้อขายได้ทุกวันทำการ ตามเวลาที่ผู้ให้บริการกำหนด ความผันผวนของราคาสูงเช่นกัน อาจจะสูงใกล้เคียงหรือมากกว่าหุ้นสามัญ สินทรัพย์ทางเลือกอย่างที่สองคืออสังหาริมทรัพย์ เช่นคอนโดปล่อยเช่า เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีเงินลงทุนสูง หรือมีความสามารถในการขอสินเชื่อสูง เหมาะกับเป้าหมายแบบไหน สร้าง Passive Income ระยะยาวจากค่าเช่า ข้อดีคือมีสินทรัพย์ที่จับต้องได้ ผลตอบแทนค่อนข้างแน่นอนในช่วงที่อยู่ในสัญญาเช่า ข้อเสียก็คือค่าเช่าเนี่ยเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บ ห้า ที่ต้องยื่นภาษี อาจจะมีภาระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีค่าซ่อมบำรุงและค่าส่วนกลาง รวมถึงต้นทุนดอกเบี้ยในกรณีที่ขอสินเชื่อ ช่องทางอาจจะซื้อกับเจ้าของโครงการโดยตรงก็ได้ หรือซื้อกับนายหน้าก็ได้ ขั้นต่ำมักอยู่ที่หลักล้านบาทสำหรับกรณีการซื้อเงินสด หรือหลักหมื่นหลักแสนสำหรับการขอสินเชื่อ สภาพคล่องต่ำค่ะ เพราะว่าถ้าต้องการขายต้องมีการประกาศขายหรือติดต่อนายหน้า ซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายเดือนหลายปีกว่าจะหาผู้ซื้อและต่อรองราคาได้สำเร็จ ความผันผวนของราคาขึ้นอยู่กับความเร่งรีบในการขาย ไม่มีราคาตลาดอ้างอิงที่ชัดเจน นอกเหนือจากสินทรัพย์ ห้า ประเภทแล้วนะคะ อีกหนึ่งวิธีลงทุนของมนุษย์เงินเดือนให้ได้ประโยชน์ สอง ต่อก็คือได้ลงทุนด้วย ได้คืนภาษีด้วย ก็คือการลงทุนกับกองทุนไทย อี เอส จี เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เหมาะกับคนที่มีรายได้เกินเดือนละ สองหมื่นหกพัน บาท เหมาะกับเป้าหมายระยะยาว ห้า ปี สิบ ปี หรือเกษียณอายุหลังอายุ ห้าสิบห้า ปี ข้อดีคือได้เงินคืนภาษีเป็นผลตอบแทนส่วนเพิ่ม นอกเหนือจากการลงทุน มีสินทรัพย์หรือนโยบายการลงทุนให้เลือกหลากหลาย ข้อเสียก็คือต้องถือลงทุนหรือว่าลงทุนต่อเนื่องตามเงื่อนไข ถ้าผิดเงื่อนไขนอกจากต้องคืนเงินภาษีแล้ว อาจจะมีค่าปรับเพิ่มด้วย ช่องทางลงทุนได้กับธนาคารพาณิชย์ บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทจัดการลงทุน หรือบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุน ขั้นต่ำขึ้นอยู่กับแต่ละกองทุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง บาท ห้าร้อย บาท หรือ หนึ่งพัน บาทเป็นต้น สภาพคล่องค่อนข้างต่ำนะคะ เพราะว่าต้องถือหรือลงทุนตามเงื่อนไข ส่วนความผันผวนของราคามากน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงของกองทุน และสินทรัพย์ที่กองทุนนั้นไปลงทุนนั่นเอง สี่ สิ่งที่ต้องทำเมื่อคิดจะลงทุน หนึ่ง มีเงินสำรองฉุกเฉินก่อนลงทุน โดยควรมีเงินเก็บไว้ในเงินฝากหรือกองทุนความเสี่ยงต่ำ สภาพคล่องสูงให้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย หกถึงสิบสอง เดือนก่อน แล้วจึงนำเงินส่วนที่เกินกว่านี้ไปลงทุน เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนถอนเงินลงทุน ในช่วงที่ราคามีความผันผวนหรือว่าขาดทุนมากๆสอง ตั้งเป้าหมายให้ชัดสำหรับเงินลงทุนแต่ละก้อนเพื่อไม่ให้ไขว้เขวระหว่างทาง โดยสามารถใช้หลัก ดับเบิลยู เอฟ เอช What เป้าหมายอะไร for how long เมื่อไหร่จะใช้เงินก้อนนี้ และ how much ต้องลงทุนให้ได้เท่าไหร่ โดยเป้าหมายที่ชัดเจนแบบนี้จะช่วยให้สามารถเลือกสินทรัพย์ในการลงทุนได้เหมาะสมค่ะ เช่น ลงทุนระยะสั้นไม่เกิน หนึ่ง ปี ควรลงทุนเสี่ยงต่ำในตราสารหนี้ระยะสั้น ลงทุนระยะกลาง หนึ่งถึงสิบ ปี ควรลงทุนแบบเสี่ยงปานกลาง เช่นกองทุนรวมผสม ลงทุนระยะยาว สิบ ปีขึ้นไป ควรลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูง เช่นกองทุนหุ้น ETF หุ้น หรือหุ้นรายตัวเป็นต้น สาม แบ่งสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสม ด้วยการลงทุนตามความสามารถในการรับความเสี่ยงของตัวเอง และกระจายการลงทุน เช่น การลงทุนระยะกลาง ห้า ปี สำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ปานกลาง อาจเลือกผสมระหว่าง สินทรัพย์เสี่ยงสูง เช่นหุ้นรายตัว ETF หุ้น หรือกองทุนหุ้น สินทรัพย์เสี่ยงต่ำ เช่นพันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้เอกชน กองทุนตราสารหนี้ และกระจายการลงทุนในหลายประเทศ หลายอุตสาหกรรม หลายประเภทธุรกิจ เพื่อกระจายความเสี่ยงค่ะ สี่ คือทยอยลงทุนอย่างมีวินัย เพราะมนุษย์เงินเดือนรับเงินเป็นรายเดือนอยู่แล้ว ดังนั้นการทยอยลงทุนสม่ำเสมอทุกเดือน หรือที่เรียกว่า ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging จะช่วยสร้างวินัยในการลงทุน ถัวเฉลี่ยต้นทุนการลงทุน และตัดความกังวลใจเรื่องความผันผวนของราคา จนทำให้ไม่กล้าลงทุนออกไปนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะสิ่งที่อยากจะบอกมนุษย์เงินเดือนทุกคนเลยนะคะก็คือเรื่องของการลงทุนรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ค่ะและสิ่งที่ดีกว่ารู้งี้ก็คือต้องทำทันทีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักลงทุนดังนั้นใช้แรงทำเงินกันแล้วอย่าลืมให้เงินทำงานกันด้วยนะคะ